ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุโขนะครับเฮียเหลือเจนไม่คือเก่าครับมันกินข้าวกับมัน ปิ้งเครื่องในไก่ครับพี่น้อง ก็มีแจ่วบองแม่ก็มีหม่ำปลาน้ำคือเก่าแล้วพี่น้องนะ มันกินบ่ทันเบิดก็กินอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง นี่แหละเครื่องในไก่ กับแจ่วบองพี่น้องแจ่วบองคุยเอาเลย มา ผักหลายแนวโพดพี่น้อง ผักมะเขือก็มี เอาพี่น้องมากินคำง่ายๆจังแซ่บ คำหน่อยได้มันบ่แซ่บ มากับแจ่ว ผักหลายพี่น้อง เจ้าว่าผักหยังไงสามผักปี เรื่องผักเก่าผักใหม่พี่น้องอันนี้มังป่ากับแจ่วพริกป่น คุยนะครับ ผักเก่าก็มีพี่น้อง ผักใหม่ก็มี ผักเก่า ถั่วพูก็มี คุยไปเรียกวางเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวมากินฝากมาหน่อยหนึง <laughs> เข้าไปเรียกบอก ลองเบิ่งกันพี่น้อง <coughs> สีกระเดียดด้วยเก่า แซ่บเลย กินกับแจ่วบองก็ได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นกินได้แต่กับลาบงัวนี่ แจ่วบองก็ได้ แซ่บคือกัน ปิ้งตับไก่ กินง่ายๆครับมื้อ มื้อนี้บ่ต้องไปกินยากง่ายๆ อิ่มคือเก่าแหละพี่น้อง นี่พี่น้อง มักเดือ บ้านพี่น้องมีบ่ อืม มันก็ไปบอก กับแจ่วบองครับ มักเดือ กินได้ครับ นุ่งกัด หม่ำปลาแซ่บบ่เซาหรอกพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้น มันเหลืออยู่เหลือหลายอยู่ เขาติดมือดีดี แซ่บๆ แซ่บๆเผ็ดๆครับพี่น้อง <coughs> เกลือพอเกลือพอ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้นเนี่ย